3 ปีต่อมา วิทยาลัยภูเขาแดง แวนยุนช่าวบิดร่างอ้วนของเขาเพื่อเข้าใกล้ทาง WU ลิงและพูดด้วยเสียงต่ำว่า WU ลิงฉันได้ยินมาว่าโจฉาวลองทะลุระดับที่10แล้วฉันจะไปซื้อวิญญาณคืนนี้ คุณเป็นอย่างไรบ้าง คราวที่แล้วแกไม่ได้บอกเหรอว่าแกอยู่ชั้น9แล้วเรากำลังจะจบการศึกษาแล้วถ้าแกไม่ถึงระดับ10หลังจากเรียนจบต้องกลับบ้านไปปลูกเอง ถ้าไม่มีจดหมายแนะนำจากโรงเรียนของคุณในอนาคตข้างหน้าจะลำบากมากในการเข้าวิทยาลัยระดับกลาง ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาทาง WU ลิงเปลี่ยนไปมาก ความสูงของต้นฉบับ1 เมตร 2ตอนนี้เกิน1 เมตร 4ซึ่งสูงกว่าเพื่อนของเขาเล็กน้อย รูปร่างปานกลางไม่อ้วนหรือผอมและดูไม่แข็งแรงเป็นพิเศษเมื่อเขาโตขึ้นใบหน้าของเขาก็สวยขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะดวงตาสีดำใสคู่หนึ่งที่ส่องสว่าง แม้ว่าจิตวิญญาณของเขาจะเป็นเพียงหญ้าสีฟ้าสีเงิน แต่เขาก็ยังได้รับความนิยมอย่างสูงในวิทยาลัยหงซาน แวนยุนช่าวเป็นคนอ้วนตัวเล็กที่เขาพบเมื่อเข้าโรงเรียนครั้งแรก เดิมทีเขาดูถูกทาง WU ลิงแต่เนื่องจากเขาริเริ่มรังแกทาง WU ลิงครั้งหนึ่งเขาจึงถูกทาง WU ลิงทุบตีหลังจากถูกผลักลงกับพื้น ซื่อสัตย์ ภายใต้สถานการณ์ที่ทุกคนไม่มีทักษะด้านวิญญาณ และระดับพลังวิญญาณของพวกเขาก็ใกล้เคียงกัน พลังของทาง WU ลิงมีบทบาทสำคัญอย่างไม่ต้องสงสัย เขาไม่ได้ดูแข็งแกร่งบนพื้นผิว แต่แวนยุนช่าวถูกเขาจับโดยตรงในเวลานั้นและกรีดร้องด้วยความตกใจ ได้ทิ้งเงาไว้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในบรรดาสถาบันศิลปะการต่อสู้หลายสิบแห่งในปีนี้ มี6 คนถึงระดับพลังวิญญาณที่10แล้ว และพวกเขาสามารถเปลี่ยนจากระดับปรมาจารย์วิญญาณระดับต่ำสุดไปสู่ระดับปรมาจารย์วิญญาณขั้นสูงได้ แน่นอนหลักฐานคือคุณมีจิตวิญญาณของคุณเอง อีก3 ปีกำลังจะสำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อพวกเขามาถึงวิทยาลัยระดับกลาง เหล่า Soul Master จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษและพวกเขาจะเรียนในวิทยาลัยพิเศษ เมืองเล็กๆอย่างเมืองเอาไหลไม่มีวิทยาลัยจิตวิญญาณระดับกลางและเมืองขนาดกลาง The Soul Master Intermediate Academy กำหนดให้ต้องมีวิญญาณก่อนเข้าศึกษา แวนยุนช่าวเป็นหนึ่งใน6นักเรียนที่มีระดับพลังวิญญาณถึงระดับที่10ถ้าเขาไปถึงระดับที่10ก่อนจบการศึกษาจากโรงเรียนประถมศึกษาเขาจะได้รับจดหมายแนะนำจากสถาบันการศึกษาและจะง่ายกว่ามากในการเข้าสู่สถาบันการศึกษาระดับกลางเพราะสิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าพรสวรรค์นั้นดีเพียงพอหากคุณไปถึงระดับที่10หลังจากอายุ10ขวบและต้องการเข้าโรงเรียนระดับกลางคุณจะต้องผ่านการทดสอบเพิ่มเติม มันควรจะเกือบจะเหมือนกันฉันคิดว่าฉันถึงจุดคอขวดแล้วทั้งหอวู่หลิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม แม้แต่ครูประจำชั้นลินไซเมงก็ยังประหลาดใจกับความเร็วในการฝึกฝนของเขาพลังวิญญาณโดยกำเนิดของเขาอยู่ที่ระดับ3และเขาฝึกฝนถึงระดับที่10ใน3ปี อย่างไรก็ตามจิตวิญญาณของเขาคือ Blue Silver Grass ศิลปะการต่อสู้เสียแบบนี้สามารถปลูกฝังได้ถึงระดับที่ 10 ใน 3 ปีและความเร็วไม่ช้าเกินไป แม้ว่าจะยังห่างไกลจากอัจฉริยะเหล่านั้น แต่ก็ยังอยู่ในระดับบนและระดับกลางในชั้นเรียน หลังจากสั่งสอนทาง W ลินหลายครั้งลินไซเมงพบว่าเด็กมีพรสวรรค์ในการทำสมาธิเป็นพิเศษ และสามารถสัมผัสโมเลกุลพลังงานในอากาศที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขาได้อย่างง่ายดาย และเขาก็จดจ่ออยู่กับการทำสมาธิอย่างมาก ต่อมาเธอเข้าใจเหตุผลที่ทำให้ทาง W ลินฝึกฝนเร็วขึ้นเด็กคนนี้น่าจะมีความแข็งแกร่งทางจิตใจมากกว่าเพื่อนของเขา และสิ่งนี้จะเกิดขึ้น การมีบุตรอีกคนหนึ่งไปถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 10 ก่อนสำเร็จการศึกษาถือเป็นเกียรติสำหรับอาจารย์ใหญ่ และยังหมายถึงโบนัสอีกด้วยดังนั้นในปีการศึกษาที่แล้วลินไซเมงจึงให้ความสนใจทาง W ลินเป็นอย่างมากและมักจะให้คำแนะนำแก่เขาเพียงลำพังถังหอวู่หลินไม่ได้ทำให้เธอผิดหวังเช่นกันเขาจะสำเร็จการศึกษาในครึ่งเดือนและเขาก็บรรลุถึงจุดสูงสุดของระดับที่ 9 ได้สำเร็จและเขาอยู่ห่างจากระดับที่ 10 เพียง1ก้าวเท่านั้น หลังจากขายขั้นตอนนี้แล้วคุณสามารถเข้าสู่อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงได้โดยการหลอมรวมวิญญาณ ปรมาจารย์วิญญาณที่ไม่มีวิญญาณนั้นไม่ได้แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปมากนัก แต่หลังจากที่ได้เป็นปรมาจารย์วิญญาณ หลังจากครอบครองวิญญาณและทักษะด้านวิญญาณของตนเองแล้ว ก็เป็นโลกที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มาเถอะมาเถอะบางทีเราอาจจะเข้าเรียนในวิทยาลัยระดับกลางเดียวกันได้ แวนยุนช่าหัวเราะ อย่าพูดว่าพี่ชายรังแกคุณเมื่อคุณมีวิญญาณเรามาสู้กันอีกครั้งและดูว่าเป็นใคร แล้วใครล่ะ ชนะ ทาง W ลินชำเลืองมองมาที่เขาสวมกระเป๋านักเรียนแล้วยืนขึ้น คุณสามารถฝันได้ช้า แน่นอนว่าเขาจะไม่บอกแวนยุนช่าว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหนในตอนนี้ เมื่อเขามาถึงประตูโรงเรียนทาง W ลิงไม่ได้รีบเร่งแต่ยืนอยู่นอกประตูโรงเรียนและรอ ใช้เวลาไม่นานแสงสีเงินก็วิ่งออกมาจากอาคารเรียนที่ครอบคลุม นาเอ๋อวิ่งช้าๆอย่าล้ม ถังหอวู่หลินพูดด้วยสัมผัสที่สัมผัสได้ นาเอ๋อยังคงมีผมสั้นสีเงินผ่านไป3 ปีเธอไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักเธอสูงขึ้นกว่าเดิมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเธอยังคงสวยและน่ารักแต่มองยังไงก็ตามเธอกับถังหอวู่หลินไม่ได้ดูเหมือนความแตกต่างเพียงอย่างเดียวเธอดูเหมือนเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ไม่โตขึ้นเลย พี่ชายฉันอยากกินอมยิ้มนาเย่กอดแขนของทาง W ลินแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม โอเคไปซื้อเลยแล้วพี่ชายจะพากลับบ้านไปที่ร้านถังหอวู่หลินลูบหัวเธอ นักเรียนที่เคยออกจากโรงเรียนในอดีตรู้สึกประหลาดใจมานานแล้วที่ได้เห็นทั้งคู่ นาเย่ได้สร้างปาฏิหาริย์ในวันที่ตื่นขึ้นในปีที่สองที่เทอามาที่ครอบครัวทางปาฏิหาริย์นี้ไม่ใช่เพราะว่าวิญญาณของเธอแข็งแกร่งเพียงใดนี่เป็นสิ่งที่หายากมากในประวัติศาสตร์ของทั้งทวีป หากไม่มีศิลปะการป้องกันตัวเขาสามารถเข้าเรียนในสถาบันได้ตามปกติเท่านั้น นาเย่เป็นคนสวยซึ่งทำให้เพื่อนร่วมชั้นหญิงในวัยเดียวกันอิจฉาและยังกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเพื่อนร่วมชั้นชายอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ทาง W ลินจึงต่อสู้กับผู้คนมากมายเขาจึงใช้ร่างกายของเขาปกป้องนาเย่ในท้ายที่สุดตัวเขาเองเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำแต่นาเย่มีเพียงดินเปื้อนเท่านั้น วันรุ่งขึ้นทาง W ลินพบผู้กระทำความผิดและต่อสู้อย่างดุเดือดทุกวันจนกระทั่งคู่ต่อสู้กลัวการต่อสู้และไม่กล้ารังแกนาเย่อีกเนื่องจากเขาอยู่ในคลาส Soul Master เขาจึงไม่ได้รับการลงโทษมากนัก เขาโด่งดังในการต่อสู้ครั้งเดียวและไม่มีใครในฮงชานอะคาเดมี่กล้าที่จะรังแกนาเย่อีก ตั้งแต่อายุ 8 ขวบทาง W ลินเป็นเหมือนเด็กเล็กๆที่รับหน้าที่พาน้องสาวไปและกลับจากโรงเรียน หลังจากซื้อขนมและส่งน้องสาวกลับบ้านทางหอวู่หลินซึ่งวางกระเป๋านักเรียนลง เปลี่ยนเป็นชุดทำงานที่มันแต่หนามาก และออกจากบ้านอีกครั้ง มังเตียนสตูดิโอได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา หอวู่หลินมา ชายหนุ่มร่างสูงและแข็งแรงในวัย 20 ปีทักทายถังหอวู่หลิน พี่หลง ถังหอวู่หลินถามด้วยรอยยิ้ม วันนี้อาจารย์มอบหมายงานอะไร พี่หลงพูดยิ้มยิ้ม แต่ก็มีเยอนะไปดูบ้านตัวเองก็ได้นะอิจฉาลูกเล็กๆเนี่ยนะ ภาระงานก็จับแล้ว อยู่กับฉัน ยิ่งทำงานยิ่งมีรายได้ ทาง W ลินหัวเราะและพูดว่า ฉันจะเปรียบเทียบกับคุณได้อย่างไร ครูยังไม่ปล่อยให้ฉันสร้างชิ้นส่วนขนาดใหญ่ พี่หลงพูดว่า นั่นจะทำให้รากฐานของคุณแข็งแกร่งขึ้น มาเถอะเจ้าไปได้เร็วไม่เช่นนั้นวันนี้เจ้าจะเล่นไม่ได้เป็นเวลา2 ชั่วโมง ที่จริงมีเพียง3คนในสตูดิโอมังเทียน บราเธอร์ลองและทาง W ลินบราเธอร์ลองเป็นเด็กฝึกงานคนเดียวของมังเทียนแต่ทาง W ลินกลายเป็นคนที่สองหลังจากที่เขามาที่นี่ เขาเรียกมังเทียนเป็นครูเมื่อเขามาที่นี่เป็นครั้งที่สองเมื่อ3 ปีที่แล้ว มังเทียนเป็นครูที่เข้มงวดมากและมีความต้องการสูง แต่ท่านก็สอนอย่างจริงจังเช่นกัน หลายครั้งที่ทาง W ลินรู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้ที่นี่มากกว่าสถาบันการศึกษา ทุกคนมีสตูดิโอของตัวเองและหอมั่งเทียนหยิบชิ้นส่วนเครื่องจักรปลอมจากภายนอกแล้วมอบหมายให้พวกเขา เพียงแค่ปล่อยให้บราเดอร์หลงและถังหอวู่หลิน และเขาจะดำเนินการที่ซับซ้อน แต่ละสัปดาห์จะมีเวลาเรียน1 วัน และหอมั่งเทียนจะสอนพวกเขาด้วยมือเปล่า ส่วนวันที่เหลือจะต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายจากหอมั่งเทียนให้เสร็จ ยิ่งทำดียิ่งมีรายได้สูง ถังหอวู่หลิงมาที่ห้องตีเหล็กของเขาซึ่งต่างจากห้องนั่งเล่นที่เลอะเทอะภายนอกที่ของเขาสะอาดมากและเขาทำความสะอาดด้วยตัวเขาเอง แน่นอนว่าอีกฝ่ายได้จัดเตรียมวัตถุดิบไว้บนโต๊ะหลอมแล้วและมีพิมพ์เขียวอยู่ข้างๆเมื่อเขามาที่นี่ครั้งแรกมังเทียนขอให้เขาเคาะบล็อกเหล็กเป็นเวลา3 เดือนเพื่อสอนทักษะการเคาะและการเคลื่อนไหวให้เขาการเคาะ2 ชั่วโมงทุกวันเป็นช่วงเวลาที่ร้อนจริงๆแต่ด้วยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องความแข็งแกร่งในขั้นต้นของทาง WU ลิงนั้นไม่อ่อนแอจริงๆแล้วยังคงเติบโตและค้อนขนาดเล็กก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นผ่านไป3 เดือนเขาเริ่มทำงานโลหะธรรมดาธรรมดาหลังจากผ่านไป1 ปีให้เริ่มทำส่วนที่ง่ายที่สุด เมื่อครึ่งปีที่แล้วเขาได้อัปเกรดจากการตีขึ้นรูปชิ้นส่วนขนาดเล็กเป็นชิ้นส่วนขนาดกลางมังเทียนนั้นรุนแรงกว่าเขามากกว่าบราเธอร์ลองแต่ดูเหมือนว่าทาง WU ลินจะมีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษในตัวละครของเขาเขาไม่เคยบ่นถึงความขมขื่นเลยตลอด3 ปีที่เขาอยู่ที่นี่ เมื่อมองดูภาพวาดอย่างถี่ถ้วนแล้วเขาก็เข้าใจดีว่าวันนี้มีงานอะไรข้อต่อ10 ข้อคือข้อต่อข้อเท้าของเมชาพวกมันเป็นทรงกลมที่กล่าวว่าข้อกำหนดนั้นสูงกว่ามาก การตีขึ้นรูปยังแบ่งออกเป็นหลายระดับโดยทั่วไปการตีขึ้นรูป100 ครั้งการตีขึ้นรูป100 ครั้งหมายถึงการตีขึ้นรูปทุกส่วนของชิ้นส่วนหลายร้อยครั้งในระดับที่สูงขึ้นมีการปรับแต่งนับพัน ยิ่งการตีขึ้นรูปมากเท่าไรโลหะยิ่งมีสิ่งสกปรกน้อยลงแน่นอนว่าโลหะนั้นต้องดีพอที่จะทนต่อแรงกดที่เกิดจากการตีขึ้นรูปนับพันครั้งสำหรับชิ้นส่วนปลอมแปลงเป็นพันชิ้นถังหอวู่หลิงยังทำไม่ได้และมีงานแบบนี้น้อยมาก กดปุ่มบนโต๊ะตีอย่างชำนาญศูนย์กลางของการตีเหล็กถูกเปิดออกเผยให้เห็นเตาหลอมด้านล่างทาง WU ลิงแก้ไขชิ้นส่วนของโลหะบนช่องเสียบก๊าซถัดจากเตาหลอมจากนั้นกดปุ่มเพื่อส่งเข้าไปเตาหอลอม เขาเริ่มด้วยค้อนสีดำมันวาว2 อันซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับค้อนที่เขาเคยมาที่นี่เพื่อทดสอบค้อนขนาดนี้เหมาะที่สุดสำหรับการตีขึ้นรูปชิ้นส่วนขนาดเล็กถึงขนาดกลาง อย่างไรก็ตามค้อนคู่ในมือของเขาเป็นของขวัญจากมังเทียนเมื่อเขามาที่นี่ตลอดทั้งปีค้อนเหล็กทังสเตนปลอมแปลงนับพันที่ทำขึ้นโดยมังเทียนเองซึ่งแต่ละอันมีน้ำหนัก80 จินเป็นเรื่องยากสำหรับคนทั่วไปที่จะยกขึ้นแต่ในตอนนี้ในมือของทาง WU ลิงมีความรู้สึกว่างเปล่า ภายใต้อุณหภูมิสูงของโรงตีเหล็กโลหะจะเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างรวดเร็วค้อนเหล็กทังสเตนมือขวาของทาง WU ลิงถูกวางลงบนสล็อตและค้อนเหล็กทังสเตนมือซ้ายของเขาปิดจากด้านบนเพื่อยึดโลหะออก ค้อนเหล็กทังสเตนในมือทั้งสองข้างเหวี่ยงขึ้นอย่างรวดเร็วและเสียงดิ้งดิ้งดิ้งดงก็ดังขึ้นเริ่มต้นวันแห่งการตีขึ้นรูป การตีขึ้นรูปเป็นงานฝีมือไม่ใช่แค่งานฝีมือที่มีฝีมือมังเทียนบอกกับทาง WU ลิงเมื่อเขาเริ่มเรียนรู้ว่าการเป็นช่างตีเหล็กที่มีคุณสมบัติเหมาะสมนั้นเขาต้องใช้สมองของเขาและเขาจะต้องอยู่ในกระบวนการกระทบในเนื้อสัมผัสและลักษณะของโลหะนั้นพิจารณาจากการเปลี่ยนแปลงของแรงกระแทกและโลหะโดยการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เท่านั้นที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีได้อย่างแท้จริง ทาง WU ลิงมีความเข้าใจที่ดีในเรื่องนี้เขาไม่รู้ว่าเมื่อมังเทียนให้ค้อนเหล็กทังสเตนคู่นี้แก่เขาหมายความว่าเขาเป็นช่างตีเหล็กอย่างเป็นทางการอยู่แล้ว รายได้ต่อเดือนไม่มากเกินไปเขาจะประหยัดเงินจำนวนหนึ่งจัดสรรเงินส่วนหนึ่งที่เหลือไว้ใช้จ่ายให้น้องสาวของเขาและมอบส่วนที่เหลือให้หลางเยโวเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ตอนนี้เขาอายุเพียง9 ขวบแต่อาชีพตีเหล็ก3 ปีของเขาทำให้เขาใจเย็นกว่าคนรอบข้างมากทั้งในด้านจิตใจและบุคลิก หลังจาก2 ชั่วโมงเต็มเมื่อส่วนสุดท้ายเสร็จสิ้นด้วยค้อนเหล็กทังสเตนทาง WU ลิงก็ถอนหายใจยาวเช่นกันคว้าผ้าเช็ดตัวที่อยู่ข้างๆเขาแล้วเช็ดเหงื่อออกเมื่อมองดูข้อต่อสว่าง10 ส่วนที่อยู่ข้างหน้าเขาใบหน้าของเขาดูพึงพอใจ คุ้นเคยกับการตีขึ้นรูปเขาชอบงานนี้ด้วยการเหวี่ยงค้อนทุกวันเพื่อโจมตีเป็นเรื่องสนุกและน้ำลายไหลและในบางครั้งเขาจะเข้าสู่สถานะพิเศษในระหว่างกระบวนการตอกสถานะนี้วิเศษมากเช่นเดียวกับที่เขาถูกตีโลหะและค้อนในมือของเขาก้องกังวานและในเวลานี้ส่วนต่างๆที่เขาทำขึ้นมาจะดีมากและแม้แต่บุคลิกที่เย็นชาของมังเทียนกอดไม่ได้ที่จะยกย่องเขา อาจารย์เมื่อทาง WU ลิงกำลังจะออกไปทำงานเขาพบว่ามังเทียนมาที่ห้องตีเหล็กของเขาในบางครั้ง มังเทียงเซียนเดินไปที่โต๊ะตีเหล็กเพื่อดูผลงานของเขาพยักหน้าแล้วยื่นธนบัตรให้เขาค่าจ้างเดือนนี้ทำได้ดีมาก ขอบคุณครับอาจารย์ทั้งหอวู่หลินดีใจมากและรีบหยิบธนบัตรมาไว้ในอ้อมแขนของเขาใบหน้าของเขาแดงเล็กน้อยเพราะความตื่นเต้นแต่เขาอดไม่ได้ที่จะโบกมืออย่างแรง มังเทียนมองเขาด้วยความสงสัยฉันไม่เห็นคุณมีความสุขนักเมื่อได้รับเงินเดือนของคุณทุกเดือนก่อนหน้านี้ การหายใจของทาง WU ลินสั้นเล็กน้อยและเขาก็หายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าอาจารย์ผมเก็บเงินไว้มากพอที่จะซื้อวิญญาณ มังเทียนตกตะลึงครู่หนึ่งขยับเล็กน้อยและพูดว่าคุณหมายถึงจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณมาถึงระดับที่10แล้วหรือ ทางหอวู่หลิงพยักหน้าน่าจะถึงแล้วมังเทียนแสดงรอยยิ้มที่หายากมาเลยอาจารย์งั้นผมกลับก่อนนะทางหอวู่หลินบรรจุชิ้นส่วนที่เสร็จแล้วลงในกล่องและวิ่งออกไปอย่างตื่นเต้น เมื่อมองที่ด้านหลังของเขารอยยิ้มบนใบหน้าของมังเทียนกอดไม่ได้ที่จะเข้มแข็งขึ้นในที่สุดเจ้าเด็กคนนี้ก็ดูเหมือนเด็กน่าเสียดายที่จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาเป็นเพียง Blue Silver Grass ไม่ว่าวิญญาณจะเป็นอย่างไรค่ะฉันเกรงว่าทั้งหมดแต่นี่เป็นโชคของฉันด้วยในการตีขึ้นรูปความสามารถของเด็กคนนี้ก็เพียงพอที่จะสืบทอดเสื้อคลุมของฉัน ทั้งหอวู่หลินเกือบจะกระโดดขึ้นขึ้นลงลงและเขาก็มีความสุขจริงๆ3 ปี3 ปีพอดีเขาทำงานหนักทุกวันในการตีเหล็กต่อค้อนโลหะด้วยค้อนเพื่อเก็บเงินให้เพียงพอเพื่อซื้อวิญญาณ แม้ว่าเขาจะคำนวณไปเมื่อเดือนที่แล้วแต่เขาจะสามารถประหยัดเงินได้เพียงพอในเดือนนี้แต่เมื่อได้เงินมาจริงๆเขายังอยากกรี๊ดด้วยความตื่นเต้น 30,000 Federal Coin นั้นไม่มีค่าสำหรับชนชั้นที่ร่ำรวยแต่สำหรับเด็กอายุ9 ขวบนี่คือการควบแน่นของเหงื่อของเขามากกว่า 1,000 วันและคืน เขาไม่สามารถนับได้ว่าเขาเหวี่ยงค้อนไปกี่ครั้งเพื่อประหยัดเงินและเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเสียเหงื่อไปกี่ปอนด์แล้ว ตอนนี้ฉันทำสำเร็จแล้วความรู้สึกของความสำเร็จและความตื่นเต้นไม่สามารถแสดงออกมาเป็นคำพูดได้ พลังวิญญาณใกล้จะถึงจุดคอขวดแล้ว และยังสามารถซื้อวิญญาณได้อีกด้วย เขานับชั่วโมงเหล่านี้ทุกวันในที่สุดก่อนที่พลังวิญญาณจะมาถึงและก่อนสำเร็จการศึกษาเขาก็ทำมันซึ่งหมายความว่าในที่สุดเขาก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณ แม้ว่าทาง WU ลิงจะหลงรักการตีคลื่นรูปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเต็มใจที่จะมองว่าการตีคลื่นรูปเป็นอาชีพของเขา อุดมคติของเขาคือการเป็น Soul Master และเขาหวังว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลไกในอนาคต เด็กผู้ชายทุกคนมีความฝันที่คล้ายกัน แต่มีกี่คนที่สามารถทำงานหนักเพื่อความฝันนี้ได้ ความขยันหมั่นเพียรสามารถชดเชยความซุ่มซ่ามได้ทาง WU ลิงได้เก็บคำสี่คำนี้ไว้ในใจตลอด 3 ปีที่ผ่านมา และเขาก็ทำเช่นนั้น ในที่สุดเขาก็เห็นแสงสว่าง พ่อแม่หนูเก็บเงินไว้มากพอแล้ว ทั้งหอวู่หลินเฟยรีบวิ่งเข้าไปในบ้านและตะโกนอย่างตื่นเต้น นาเย่กำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นพร้อมกับอมยิ้มที่ทาง WU ลินซื้อเธอเข้าปาก พี่ชายคุณประหยัดเงินเพียงพอเพื่อซื้อวิญญาณหรือไม่ เธอเข้าใจความตื่นเต้นของทาง WU ลินดีเช่นกัน ฉันเก็บมาพอแล้ว 30,000 ทั้งหอวู่หลินรีบหยิบเงินจากกระเป๋าของเขา วางลงบนโต๊ะจากนั้นรีบวิ่งกลับไปที่ห้องของเขา ดึงกล่องเหล็กออกมาจากใต้เตียง วิ่งกลับไปที่ห้องนั่งเล่นและเทเงินทั้งหมดในกล่อง 100 200 220 29,600 29,700 30,000 30,200 อีก 200 นาเออให้ 100 แล้วซื้อของอร่อยอร่อยไป เมื่อมองไปที่กองเหรียญของรัฐบาลกลางที่อยู่ตรงหน้าเขา ใบหน้าของทาง WU ลิงก็แดงก่ำด้วยความตื่นเต้น ลังยูกลับมาจากเลิกงานแล้วและเมื่อเขาได้ยินเสียงตะโกนของลูกชายออกมาจากห้องครัวทางซีรันเพิ่งเข้ามาหลังจากเลิกงานฟังเสียงเชียร์ของลูกชายและมองดูธนบัตรบนโต๊ะ สายตาของสามีและภรรยาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย เด็กคนนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆในขณะที่เพื่อนๆของเขายังเล่นกันอย่างมีความสุข เขาได้เริ่มทำเงินด้วยตัวเองแล้ว ลังยูเดินไปหาสามีของเธอทุบไหล่เขาอย่างแรงและหันหน้าหนีไม่อยากให้เด็กๆเห็นน้ำตาของเธอ ฉันรู้ว่าลูกทำได้ลูกคุณเก่งที่สุด ทางซีรันตบหลังภรรยาของเขายิ้มแล้วเดินเข้ามาหาทาง WU ลินโอบไหล่ของเขาและยกนิ้วให้โดยไม่ลังเล พ่อเมื่อฉันทะลวงไปถึงระดับ10ฉันจะซื้อวิญญาณได้ใช่ไหม ทางหอวู่หลิงกล่าวอย่างตื่นเต้น ใช่พ่อจะไปกับลูกเมื่อถึงเวลาไม่สิทั้งครอบครัวของเราจะไปด้วยลูกกำลังจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณ และพ่อก็ภูมิใจในตัวลูก เขามีความสุขมากที่ทาง WU ลิงไม่สามารถเข้าสู่การทำสมาธิเป็นเวลานานเมื่อเขานั่งสมาธิในเวลากลางคืน นาเย่หลับไปแล้วดวงดาวและดวงจันทร์นอกหน้าต่างนั้นสว่างเป็นพิเศษ และพรุ่งนี้จะเป็นวันที่แดดจ้าแน่นอน ทั้งหอวู่หลินลุกจากเตียงอย่างเงียบๆความตื่นเต้นในหัวใจของเขานั้นแรงเกินไป และเขานอนไม่หลับจริงๆดึงผ้าห่มให้นาเย่และคลุมร่างกายที่เล็กกระทัดรัดของเธอ เธอมักจะไม่ซื่อสัตย์เวลานอน แม่บอกว่าปีหน้าเมื่ออายุได้10 ขวบจะไม่สามารถอยู่ห้องเดียวกับนาเออได้ ขณะนั้นนาเออจะยกบ้านให้แล้วนางจะไปห้องนั่งเล่น แต่ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทาง W ลินรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเขายังคงชอบเห็นนาเย่ทุกวันเมื่อลืมตา เปิดประตูอย่างระมัดระวังทาง W ลินเดินออกมาเบาๆเขาต้องการออกไปเดินเล่นเพื่อทำให้จิตใจสงบแล้วกลับมานั่งสมาธิ เมื่อเขาเปิดและปิดประตูเขาเดินออกไปอย่างเงียบๆโดยไม่ส่งเสียง แสงจันทร์ส่องเข้ามาในห้องผ่านหน้าต่างและตกลงมาบนนาเย่ดวงจันทร์ในคืนนี้สว่างเป็นพิเศษซึ่งสะท้อนเส้นผมสีเงินของนาเย่ที่ส่องประกายเจิดจ้า ภายใต้แสงจันทร์รัศมีจางๆก็โผล่ออกมาจากร่างของนาเย่โดยปราศจากเสียงเหลืองเขียวแดงน้ำเงินม่วงทองเงินเจ็ดสีกระพริบสลับกัน ถ้าถังหอวู่หลิงยังอยู่ในห้องในเวลานี้ เขาจะสามารถเห็นฉากที่ไม่ธรรมดานี้ได้อย่างแน่นอน ร่างกายของนาเย่สั่นเล็กน้อยและรัศมีที่มีสีสันก็กระพริบครู่หนึ่งก่อนที่จะเริ่มกลมกลืนระหว่างคิ้วของเธอ ผ่านไปนานเธอก็เงียบอีกครั้ง แสงจันทร์ยังคงสว่างรัศมีอันนุ่มนวลบนร่างของนาเย่ลดลงร่างกายที่เล็กกระทัดรัดของเธอดูโตขึ้นเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้เติบโตมากนักใน3 ปี และเธอต้องฝ่าฟันข้ามคืนไปได้ อาการสั่นหายไปและการหายใจของนาเย่กลับยิ่งเพิ่มขึ้นอีกครั้งแต่คิ้วของเธอก็ขมวดขึ้นโดยไม่ทราบเวลา ราวกับว่าเธอกำลังฝันถึงความฝันอันไม่พึงประสงค์ อากาศตอนกลางคืนสดชื่นเป็นพิเศษ มีสวนเล็กๆในพื้นที่พลเรือนที่ทาง W ลินอาศัยอยู่ช่วงปิดเทอมเขามักจะพานาเย่มาที่นี่เพื่อเล่น เมื่อเดินเข้าไปในสวนดูเหมือนว่ามีแรงบางอย่างดึงเขาไปที่สนามหญ้าสีฟ้าสีเงิน สูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยกลิ่นหอมของต้นไม้ และรอยยิ้มที่พึงพอใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขานั่งคุกเข่าลงโดยไม่รู้ตัว เสียงแมลงเล็กน้อยอากาศที่เย็นเล็กน้อยและแสงของดวงจันทร์และดวงดาวที่ตกลงมาบนตัวเขาทำให้เกิดความสว่างจางๆซึ่งค่อยๆสงบความกระสับกระส่ายในหัวใจของเขา จากนั้นเขาก็ค่อยๆเข้าสู่สภาวะแห่งการทำสมาธิ